5 วิสุดท้ายนะ
ถาม
ทำไมหน้าหนูต้องแดงขนาดนี้ด้วย
หน้าแดงเหรอ
โอ้อีทีผู้หญิงมาตอนแรกแล้วมันตอนแรกแล้วมั้งทำอย่างนี้ป่ะก่อนที่มันจะตี
เกมนั้นแหละ
ใช่ใช่
เกมนั้นแหละ
สวัสดีค่ะพีมาเลอร์นะคะ
อีทค่ะ
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
เมย์ค่ะ
สวัสดีครับชื่อมาครับผม
สวัสดีค่ะเหาฉลามค่ะ
เตรียมตัวเป็นเห่าแล้วเหรอ
เป็นเหาวันเนี้ย
ชื่อนายครับผม
สวัสดีครับดิมครับผม
เออ วันนี้ใส่แว่นทั้งคู่ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะแต่งตัวมาสักขนาดนี้แล้วอะเนาะ เห็นเสื้อเมย์แล้วชอบเล่นเกมไหม
ชอบมาก
หนูชอบเล่นมือในมือถือ
อยู่ออนไลน์ เด็กๆจะเล่นหลายเกมมากๆ สมัยนั้น Audition Trail Runner SS X Shot ใดๆ ปังยงปังย่า
ช่วงนั้นปังยาบุมมาก
ไม่เคยเล่นเกมเลย
โอ้โห ไม่พูดดีกว่า ก่อนนะเล่น เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้ว
เมื่อก่อนที่เล่นเกมเราเล่นแบบเกมแบบไหนบ้าง
เล่นโยกัง
ผมเล่นแพลตฟอร์มที่เป็นพวก Nintendo กับPlayStation มาตลอด A1 Nintendo Boy Advance Color SP อะไรพวกนี้
ก็ชอบนะครับ แต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
ทำไมไม่ค่อยได้เล่นน่ะ
แฟนไม่ให้เล่น
ผมรักในการเล่นเกมแหละถ้าเป็นเกมคอนโซลชอบเล่นเกมแข่งรถ เพราะว่าภาพมันสวยกว่าแล้วแบบมุมมองมิติทุกอย่าง real กว่า แต่ถ้าในมือถืออ่ะจะชอบเล่นเป็นเกมแบบ MOBA ไม่ก็เกมยิง PUBG หรือว่าตอนนี้เล่น LOL
ก็คือถ้า LOL นะเจอได้นะครับทีมเราเล่นกันหลายคน แล้วเกมแบบในดวงใจเกมที่เราชอบหรือว่าเล่นมันมานานหรือติดมันมากๆ มีเกมอะไรบ้าง
ก็คือโยกัง เพราะว่าเล่นจนเสียสุขภาพ เล่นเป็นจริงเป็นจังเล่นไปแข่งเลยอะ
Chocobo Racing เคยเล่นไหมตึ๊ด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 
ไม่รู้
นี่ชอบ The Sims ที่สุดแล้วนี่ชอบ Harvest Moon บิชิบาชิ มันสนุกอ่ะ
อยากลองเล่น
แล้วบิชิบาชิไม่ค่อยมีคนรู้จักแบบหมายถึงว่าเด็กรุ่น
เด็กๆจะไม่ค่อยรู้บิชิบาชิพี่ก็ชอบมากพูดมาสักขนาดนี้แน่นอนว่า challenge ช่วงนี้ต้องเกี่ยวกับเกมแน่นอน challenge ช่วงนี้เราจะให้ทายชื่อเกม เรามีทั้งหมด 2 รอบ 2 รอบเล่นไม่เหมือนกัน เราจะบอกกติการอบแรกก่อน ซึ่งใน 2 รอบนี้เราจะเอาคะแนนทั้ง 2 รอบมารวมกันพี่จะมีภาพสไลด์ขึ้นให้บนจอ แต่ละภาพจะเป็นฉากที่มาจากเกมต่างๆคือเราจะรวมมาทั้งเกมเก่ามาถึงเกมปัจจุบัน มันเป็นเกมที่ดังและผ่านตาเรามา มีเวลาให้ 10 วินาทีต่อ 1 ภาพที่จะยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยน
Audition ใช่ไหม
ใช่ครับ หลอกปะเนี่ย ชัวร์ชัวร์
มันมีหลายเกม
มันมีหลายเกมอะ
Audition ไหม
Audition
Audition อุ้ยมันเล่นสองคนได้ด้วยเหรอ
มันเล่น6คนได้ Audition
Audition
ไอบีชอบเล่นไง
ไม่เคยเล่นด้วย
Audition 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 Audition
Audition อุ้ยเป็น60นี่ต้องเริ่มในท่านี้
ปังย่าเหรอ
ใช่รู้สึกเหมือนปังย่าอะไรแบบนั้นนะไม่ใช่โอวีหรอ
ไม่ใช่
ปังย่า ปังย่าปังย่า
โอ้โห
ง่าย
พี่จัดเลย
อันนี้ ไม่เอาไม่กวนอย่านี่ Ragnarok เดี๋ยวตอบมั่วปุ๊บมันเปลี่ยนพอดีนี่ Ragnarok
โอ้ Ragnarok เลย
เออใช่ Ragnarok ไม่พูดต่อ
Ragnarok แน่นอน
โห
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กราฟิกแบบนี้
Ragnarok เหรอ
เออ
Ragnarok
ใช่ Ragnarok ป่ะ
Ragnarok อุ้ยอุ้ยอันเนี้ยคุณมากน้องเล่น ปังปัง
ไม่รู้
ปัง
อ่ะ Con Air เฮ้ยมั่ว
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อย่าเถียงพี่เล่นบ่อยเคาน์เตอร์คือเกมยิง
SF X Shot ก็เป็นเกมยิง
เคาน์เตอร์พี่จำได้พี่เล่นบ่อย
อ่ะเคาน์เตอร์ก็ได้ใช่ไหม
Counter Strike
จำชื่อไม่ได้ชื่อนั้นแหละ
ใครไปชุบ
อะไรพี่ SF หรอหรือเอ้ยเคาน์เตอร์
เออต้อง
เคาน์เตอร์สไตร์
อันนี้เป็นฐานของน่าจะเป็นฐานตัวร้ายมาวางระเบิดที่เราตำรวจ
โอ้โห
Final Fantasy หรอ
หรอพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องมีอะไรอะ
ROV
ROV ROV ใช่เคยเห็นผู้ชายเล่น เคาน์เตอร์
ไม่ได้เลยอ่ะไป ROV
อันนี้อะไรพี่ผมไม่ได้เล่นมือถืออ่ะเกมอย่างเงี้ย
ROV ก่อนแล้วกันพี่ก็ไม่ได้เล่น ROV เหมือนกันพี่เล่นแต่ LOL ตอบ ROV
อันนี้ ROV
ครับ ROV เขามาเร็วนี่มันจะได้คิดเลย ROV
มาริโอ
เกมที่เป็นเป็ดแล้วเป็นเฮ้ย
โอ้ยไปเล่นโอ้ย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
อันนี้
อันนี้คืออะไรแต่คุณ
เฮ้ยมันเป็นหนูอ่ะจำชื่อไม่ได้
Tom and Jerry
ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้
อันนี้
โอ้โหอันนี้ผมไม่รู้เลย
Donkey ป่ะใช่ป่ะอันนี้ไม่ชัวร์แต่ไม่น่าใช่ตอบ
อ่ะอะไรละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แมปปี้แมปปี้แมปปี้อะไรวะแมปปี้ปะแมปปี้แหละเกมอะไร Diamond
ไม่ใช่
ชื่อเกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ตัวเนี้ย
เฮ้ย รู้แต่ว่าจำไม่ได้
แต่มันทำไม่ได้
เกมนี้เกมเก่ามากชอบมาก เกมที่เป็นมังกรอะดราก้อนบอล เออดราก้อนบอล
ไหนไม่ได้เลยอะอะไรอะ
อันนี้ Bubble อะไรวะ Bubble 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 ป่ะตอบ Bubble ก่อน ประมาณเนี้ย
อันนี้ไม่รู้ให้บีเลย เกมแบบนี้ไม่รู้เลย
อันนี้เคยเล่นเป็นเกมนานมาก
สอด ก่อนที่จะเข้าห้องเนี้ย ได้ทำการนั่งสมาธิแล้วก็เชิญร่างสองพี่ใบมาประทับใช่
มีร่างสองด้วย
ไม่เชื่อพี่ฟังสำเนียงหนูได้เลย สอด สอด
เกมผู้ชายทั้งนั้น Final ไป Final Fantasy
ไปเรื่อยๆไม่ได้ว่ะ
Final Fantasy อะครับ
ใช่พี่ขาว ใช่ไหมชื่อขาว
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ
Final Fantasy ภาค7
ภาค7ด้วย
PB ปะวะ PB ตาย PB
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ต้องเข้าทางไอ้มาร์คหมดเลยอ่ะ
อันนี้PUBG
ไม่รู้
เป็น
ภาพมันเหมือนกัน
เขาปรับเป็นมุมมอง first person
เฮ้ย อันนี้ PUBG จำปืนได้
เออ
ไม่ใช่
จำ UI ได้อยู่ครับ
ใช่จำแพลตฟอร์มได้หมดเลย อันนี้
Bomberman ป่ะพี่
ใช่ที่เล่นกับมาร์ควันนั้น แล้วมาร์คไปชนะ CEO อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแน่นอน Bomberman มาขนาดนี้แล้ว
อุ้ย Bomberman Bomberman Bomberman
เกมนี้ใครอยากให้เล่น inbox มินไม่ได้นะ
เกมโปรดเกมโปรดอีนุ
Bomberman เกมนี้เจอได้นะบอกเลย มาเหอะ
ไม่ชอบ Bomberman
Bomberman Bomberman
มาริโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Contra Contra เล่นได้สองคน
เออเหมือนอันนี้ก็
Contra เกมเก่าเกมตลับอะ Contra
เฮ้ย Contra
เออไปตามพี่เมย์ Contra
Contra แน่นอน Contra แน่นอน
ไม่ได้ชื่ออะไรแมนๆนะ
ไม่ใช่ไม่แมนเลย Contra โอ้ยอันนี้ port ลงมือถือเนี่ยเห็นเลย
อันนี้ Contra
yes
ใช่เลยตัวจริงนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น Contra ในมือถือเพราะว่าดูแพลตฟอร์มรู้เลย
นี่
อันนี้อะไรฟุตบอลอีกแล้วว่ะ
สปอร์ตกีฬา
ฟีฟ่า
ฟีฟ่า เดี๋ยวถามภาคนะเขาไม่รู้
มั่วนะเมื่อกี้
อันนี้ Winning
อันนี้ Winning
อันนี้ Winning
Winning Eleven
อ้าวไม่ใช่ฟีฟ่าหรอ อันนี้ฟีฟ่าฟีฟ่าพี่
ใช่ปะ
ไม่รู้ตอบไปก่อนมันเป็นเตะบอลก็เป็นฟีฟ่า
เรา Winning อ่ะ
Winning
Winning โอ๊ย
หมดจ้า
โอ๊ยถูกถูกถูก
รอบที่2นี้ก็ต้องสำหรับแฟนเกมจริงๆ บอกเลยว่าใครที่เล่นเกมแล้วปิดเสียงอาจจะพลาด เพราะว่ากติการอบ 2 คือพี่จะเอา sound หรือว่า theme song ของแต่ละเกมมาให้ทายกัน
ยากอันนี้อ่ะยาก
ยากยากจริง ถ้าไม่ใช่คนที่เล่นก็จะไม่รู้
ใช่หรือว่าถ้าเล่นเราชอบปิดเสียงเนี่ย ก็จะไม่รู้
สวยบอกเลย
จะมีเวลาให้ 10 นาที ในการที่แบบถกกันปรึกษากันยึดคำตอบสุดท้ายเหมือนเดิมอ่ะถ้าถามถึงตอนนี้นึกถึงเพลงประกอบเกมอะไรได้บ้าง
มาริโอตึ๊ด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 
Chocobo Racing ตึ๊ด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 
GTA ยังไม่ใช่เราเล่น
คุ้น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 เกมผีอะครับ
Silent Hill
เป็นไปได้นะพี่
เกมอุ้ยรู้ เกมที่เขา cast กันบ่อยๆเกมผีที่มันอยู่ในบ้าน ที่มันเข้าไปในบ้าน
ใช่หรอ
ใช่
Ghost of House
Resident Evil ป่ะ มันมีความผีอ่ะ
เกมผีอะพี่เออสักอันน่ะ Resident Silent Hill ผม Silent Hill อะ
Silent Hill นี่ Resident
อ่ะ Silent Hill ครับ
ถ้าตามมาผีๆแบบเนี้ย Resident Evil ป่ะ
หรอ นี่นึกถึงดกดนอ่ะ
อะไรวะ
Dead by Daylight อ่ะ
ถูกป่ะ
โอเค แล้วผิดทั้งคู่
เออไม่เป็นไรเอาเชีย
เอาใหม่ปะ
เลยเลยเลย
Dead by Daylight Among Us ไง ใช่ ใช่
ใช่ อันนี้เคยได้โอ๊ย Among Us Among Us
นี่คือ Among Us ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
แย่จริงรู้สึกแบบกูจะตายวะกูจะตายวะ
กูมาถ้ามึงตอบผิดเนี่ย กูด่าเลยนะ เพราะมึงเป็นคนตัด challenge Among Us
นี่ก็ยังไม่มีใครตายเลยเหรอ
นี่ก็ยังไม่มีใครตายเลยเหรอ
เกมแข่งรถต่อวะ feel นี้แบบสนุกสนุก ถ้าผมนี้แค่บอกวันนี้ผมมีความสุข
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
โซนิก
ใช่หรอ ใช่หรอ
เป็นเกมวิ่งที่มันเร็วๆที่มันถูกเข้ามาในหัวคือโซนิกเลย
แล้วใช่ไหม
มันต้องใช่แหละ
มันคล้ายเลยใช่ไหม
แล้วพี่นึกถึงเกมอื่นได้ไหมล่ะ
ไม่ โซนิก
คือมันต้องเป็นเพลงแบบสนุกบิ้วบิ้วมาเลี้ยวขา
อุ้ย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  Bomberman Bomberman
ไม่ใช่เขาก็บอกเลยสิ
ว้าวพี่เมย์พี่เมย์ คิดถึงการ์ตูนที่มันเป็นไอเนี่ย ตัวอะไรวะ
โจโกโบเลซี่
ทำไมหน้าหนูต้องแดงขนาดนี้ด้วย
หน้าแดงเหรอ
อาจจะกลัวว่าตัวเองถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้โดนขยี้แน่นอน
นึกถึงเพลงประกอบเกมอะไรได้บ้าง
Chocobo Racing
ถูกต้องจ้า นี่ช็อกเลยอ่ะตอนแรกขึ้นมาแล้วมากเงียบ ตกลงมันชอบเกมนี้จริงปะวะ
รู้
ต้องเป็นเกมเกี่ยวกับแบบ
ไม่ยิงเป็ดก็เป็นที่มันแบบที่เป็นเกมกีฬาในตลับอ่ะ
ใช่เกมตลับ
อ๋อเพลงเนี้ยมันอยู่ตามม้าหมุนไง
คุ้นอยู่นะครับผมก็โปเกมอนนะ ผมนึกไม่ออกละ
พี่ว่าไม่ใช่โปเกมอนคือเสียงเนี้ยมันเหมือนเคยเจอในเกมตู้ด้วย
มันไม่ได้คุ้นจากเกมนะ
ใช่มันไม่ได้คุ้นจากเกม
คุ้นจากเครื่องโยกอย่างเงี้ยเครื่องเล่นนะ
ยิงเป็ดปะ ที่แบบเป็นปืนแล้วก็ยิงปุ่งปุ่งที่เป็นเป็ดบินขึ้นมา แต่ว่ามันไม่รู้ชื่อ
มันไม่รู้ชื่อไงยิงเป็ดปะ
ตอบว่า
ยิงเป็ดสแลมดัก
ฟิลเตอร์ติดอะพี่ว่าไม่ใช่โปเกมอนเตอร์ติดป่ะ
มัวมันมีความ
ไม่ใช่เฮเด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แน่ๆ Harvest Moon มันก็ไม่ใช่เหมือนกันไงไม่ใช่พี่เออ Harvest Moon
ตอบว่า Harvest Moon ผิดค่ะ
ชัดแล้ว
ทำไมกูยังคิดไม่อันเดิมอยู่เลยไอ้นี่ไงใช่เซอร์คัส
ชัดแล้ว เซอร์คัส
จำได้แต่เซอร์คัสนะจำชื่อหลังไม่ได้
ถูกต้องจ้า
อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นแล้วอ่ะ
ตอนเด็กหัวร้อนมากยืนบนลูกบอลแล้วกระโดดไปลูกบอลอีกอันผม
แล้วลูกบอลกิ้งลูกบอลกิ้งหนี
หัวร้อนมาก อุ้ย
เกมแต่งตัวปะ
มีความปังย่าใดๆ ซิม
นี่
ปังย่า
ปังย่าใช่ไหมพี่ใช่เหมือนกัน
ความเสียงแบบมีความน่ารักแล้วก็มีความเป็นเกมในคอมอะปังย่า
ภาพเป็นมุมมองแบบวิวสนาม แล้วก็ตื้อตื้อ
ใช่ใช่ปังย่า
มั่นใจไหมข้อนี้
ถ้าไม่มั่นใจนะหักเงินเดือนนายได้เลย
โอ้ย ถูกต้องค่ะ
โบคุโจโมโนกาตาริ
โบคุ
แป๊บนึงชื่อภาษาอังกฤษ
โมโนกาตาริเหมือนชื่อสบู่เลยอะ
ทำฟาร์มอ่ะ Harvest Moon
เกมปลูกผัก
Harvest Moon เหรอ Harvest Moon
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ปังย่ามันคือเกมต่อสู้พี่หรือเกมอะไรครับเด็กๆจะเล่นหลายเกมมากๆปังยงปังย่า
ช่วงนั้นปังย่าบูมมาก
ปังย่ามันคือเกมต่อสู้พี่หรือว่าเกมอะไรครับตีกอล์ฟบอกโอ้อีทีผู้หญิงตอนแรกแล้วมันตอนแรกแล้วมันทำอย่างนี้ป่ะก่อนที่มันจะตี
เกมนั้นแหละ
ใช่ใช่
เกมนั้นแหละ
อุ้ยมันคุ้นๆนะ
อย่าเพิ่งพูด
ทำไมคิดถึงไอ้ตอนอันที่ตอบไปแล้วอ่ะอีกระโดด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหมูบอลก่อนด้วย
Tom and Jerry
ในหัวแม่งไม่มีอะไร
Tom and Jerry Popeye
มันคือ Tom and Jerry ป่ะแต่นี่เล่นปิดเสียงตลอดเลยพี่
ถ้าพูดมาต้องแบบเสียดายมากๆพอรู้ว่าเกมเนี้ยจริง
ๆเคยเล่นแน่นอนใช่ไหม
แน่นอน 1,000,000%
ผมอะฟังบ่อย
5 วิสุดท้ายนะ
อุ้ย อุ้ยวิ่งแล้วเหรอ
ได้
ตอบว่า
Tom and Jerry
ผิดค่ะ
มันดูเป็นเกมออนไลน์อะ
ไม่ ไม่ใช่ออนไลน์เลยไอ้นี่ละกันไอ้พวกโซนิกอะ
ตอบว่า
ไม่ใช่หรอกแต่โซนิกแหละ
ผิดค่ะ
ทุกคนขอโทษจริงๆนะคือไม่รู้คือจำไม่ได้จริงคุกกี้รันไปแล้ว
เกมนี้ดังมากเลยเราก็เล่นบ่อยอะเรานึกชื่อมันไม่ออกอะ
คุกกี้รันเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
กันเบาไปไม่ใช่อ่ะแต่ไม่ใช่อ่ะรู้ไม่ใช่อ่ะ
ผิดค่ะเกมนี้ดังมาก
ใช่
Angry Bird
พี่บอกว่าเป็นตัวสีแดงๆอ่ะ พี่บอลบอกก็เล่นอ่ะ
มาริโอ
อันนี้เคยเล่นแน่น นอน มันเป็นดนตรีที่อยู่ในหัวเลยอ่ะ นึกอยู่อ่ะ
5 วินะ
Donkey Kong
เชื่อพี่เมย์ไปเลย
ตอบ
Donkey Kong
Donkey Kong ผิดค่ะ
ที่งูไงที่มัน
ไม่ใช่งูตัวสีเหลืองที่งับกินอ่ะที่มันแดกจุดไปเรื่อยๆอ่ะ
เคยเห็น
แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ เราไม่ใช่เซียนเกมป่ะ
ก็อย่างนี้แหละมันสอนให้เราต้องใส่ใจทุกอย่าง
แดกจุด
ตอบว่า
แดกจุด
แดกจุด
ผิดค่ะ
ถ้ามาริโอมันเหมือน feel แบบเหมือนตอนเก็บเห็ดได้ แล้วก็วิ่ง มาริโอ
มาริโอครับ
ไม่เหมือนเป็นมาริโอจริงนะ
ผิดค่ะ
โอ้โหมาร์คตอบได้แน่ๆเนี่ย feel นี้เลยมาร์คชอบเล่นเกม feel นี้
พอดีแล้ว อ่ะ Pac-Man ไปชอบไปจำมันกับพิกเซลอ่ะ ตัวพิกเซลอ่ะ Pac-Man Pac-Man
เพลงนี้มาตอนไหน
ตอนเริ่มก่อนเริ่ม
ก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วมัน
ถูกต้องค่ะ
เชลมูน
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ปักมือที่
ดราก้อนบอลแซ่
Street Fighter
Street Fighter เถื่อนๆนี่แหละ
โถนี่มัน
เข้าอยู่นะพี่
Street Fighter
ดราก้อนบอลแซ่
Street Fighter
เกมอะไรหรอ Street Fighter อะ
ไม่รู้ เคยได้ยินมา
เราพี่มั่นใจเหรอเพราะว่ามันมีท่าแบบพลังอย่างเงี้ยโชกุนน่ะอีโชกุนไม่ตัวโชกุนบ้างชื่อโชกุนบ้าง
โอ้โชกุนดราก้อนบอลน่ะที่มันแข่งกันต่อสู้อ่ะ มันชื่อเกมอะไรวะ
ดราก้อนบอลแซ่ไงแม่
ต่อสู้ต่อสู้เออแบบผู้ชายผู้ชายเลยอ่ะ
Tekken เหรอ
หรอ Street Fighter อ่ะ
อ๋อ Street Fighter ก็เป็นไปได้พี่
ไม่มีในหัวแต่คิดว่าน่าจะเป็น Final
อ่ะตอบ
Final Fantasy
Final Fantasy ผิดค่ะ ตอบว่า
ดราก้อนบอล
Dragon Ball เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ดราก้อนบอล รอเล่น
ตกใจ Street Fighter ครับ
คิดว่าเป็น Street Fighter ใช่ไหม
Yes.
ใช่
Street Fighter เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
Street Fighter
ถูกต้อง
แล้วแล้วส่งโรงพยาบาลพี่ทำไมพี่ไม่เชื่อพี่บ้างอ่ะ
พี่เอามาจากไหนพี่ไม่รู้เอง
จะร้องไห้อ่ะ
ไม่สร้างความมั่นใจอ่ะ
Challenge เนี้ยใครจะมา
ใคร
มาร์ค
ไม่ต้องพูดถึงแป้งเลยนะ มาร์ค
มาเข้าคนเดียวก็ยัง
ได้
ใช่ มาร์คแน่
มาร์คคือเซียนเกมเขาเล่นเกมทุกอย่างเวลามีเกมอะไรใหม่มาแล้วพี่อีทวันนี้ผมมีอะไรนำเสนอ มาแล้วตั้งแต่เช้าเลยหนูแบบเกมอะไรว่ามานะก็จะแบบบอกเป็นขั้นเลยจ้ะ
และที่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เป็นคนเดียวที่มีเกม Werewolf
ใช่ซึ่งนางเคยทำงานเป็นมอนิเตอร์ด้วยของเกมเลย
ใช่
Moderator คือเขาเล่นเกมจริงไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกม หรือว่าเกมออนไลน์เกมคอมพิวเตอร์คือที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้สวิชอะไรก็คือมาเอามา
สนุกค่ะมาเป็นเห่าสนุกที่สุด
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปต้องแบบมีต่อเกมเข้าจอแล้วก็เล่นหมดเลย
ถ้าอยากเจอพวกเราและอยาก meeting กับพวกเราแล้วอีกหน่อยเผื่อเรามาเล่นเกมด้วยกัน ก็กดไลค์ไปเยอะกดไลค์เยอะๆและกดแชร์กันไปเยอะๆนะฮะเพราะว่าจะได้ชวนเพื่อนๆคนอื่นมาดูคอนเทนต์ของเราแล้วก็ถ้าอีกหน่อย subscribe เราเยอะยอดวิวเราเยอะแล้วมีแฟนคลับติดตามเยอะเนี่ยอีกหน่อยเราจัด meeting แน่นอนเล่นเกมด้วยกัน
แต่ฮิมอ่ะก็น่าจะเล่นเกมแต่ว่าคงจำอะไรไม่ได้
อาจจะจำชื่อไม่ได้
อาจจะจำจากภาพได้
ไม่รู้ไม่ค่อยอยากมั่นใจในฮิม
เวลามั่นใจเขาใช่
เหมือนแบบสัตว์ฮิปฮอป
ถามชวนแล้วไม่มองนะพี่นายอุ้ยทำไรอ่ะดู cast เกม นางเก่งมากรู้ไหมทำยังไงคือนางอ่ะมีแบบนางทำอย่างนี้เลย เฮ้ยหนูก็บอกว่าเฮ้ยดูไปเล่นทำงานไปดูไปได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางเก่งมากแล้วนางก็แบบใส่ฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยนางที่ตาก็ดูอยู่อ่ะพี่
ถ้าไดคัดหน้าใครเบี้ยวอ่ะรู้เลยว่าตอนนั้นนายกำลังทำอะไรอยู่
พี่นายขอโทษ